ว้าวดูสิครับเพื่อนๆเราจะมาเล่นของเล่นกันครับ มาเปิดกล่องตัวนี้เลยครับ เอาสวิตช์อยู่นี่ครับ ตัวนี้มังกี้ ไดโนเสาร์แบกิโอซอรัส เอาตัวนี้ นี่ผึ้ง ตัวนี้ก็แมงมุม เราเอาแก๊งแก๊งเพื่อนถอยมาวิ่งกัน นี่ก็คิงคองเอา คิงคองเขียว ไดโนเสาร์ หมู ไทรเซราทอป เพนกวิน ตัวสุดท้ายช้าง โอเคครับ บ๊ายบาย